สวัสดีครับ จิ๊บมีสุขครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่พาซิโอเนาะ ลาดกระบัง เพื่อนๆเคยมาเที่ยวกันไหม <coughs> ตอนนี้อย่างที่ผมบอกว่า เวลาช่วงเย็นเนี่ยที่พาซิโอลาดกระบังเนี่ยก็คือเขาจะมีของตลาดนัดเพื่อนๆนะตลาดนัดก็คือเหมือนตลาดนัดทั่วๆไปนะแต่ว่าของกินน่ะ โคตรเยอะเลยเพื่อนๆผมก็เลย แวะมากินนะแต่ว่า มันเริ่มมีกินหลายอย่างอ่ะก็ มีทั้งลูกชิ้นทอดมีทั้งพวกกับข้าวแล้วก็ขนมจิปาถะเพื่อนๆผมเคยมาเดินกินบ่อยแล้ว คิดว่าเฮ้ยว่าเดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนดูดีกว่า นะ ใครๆเคยมาเที่ยวพาซิโอลาดกระบังบ้างนะครับ ไม่เคยอะสิไปไม่เคยเดี๋ยวเราไปด้วยกันเนาะ <coughs> เพื่อนๆพาซิโอลาดกระบังเนาะ นี่ เนี่ยครับเพื่อนๆมันก็จะมีนี่ MK แล้วก็ แมคโดนัลล์ก็อยู่ด้านซ้ายมือเพื่อน เนี่ย มีศูนย์โตโยต้าเนี่ยครับเพื่อนๆแล้วก็เดินเข้ามาถามว่าถ้าเกิดใคร เอารถยนต์มาจอดนะก็ถามว่าต้องเข้าไปจอดข้างในนู่นนะแต่จอดลำบากแต่ว่าวันนี้ผมเอามอเตอร์ไซค์มาผมก็มาจอดนู่นนะด้านข้างของทางด้านของแมคโดนัลล์เพื่อนๆไป เราเดินไปดู ในตลาดมีอะไรบ้าง ของกินก็เยอะอยู่ แต่ว่าผมอยากกิน เขาเรียกอะไรนะ ข้าวขาหมู แต่ไม่รู้วันนี้เขาขายหรือเปล่า ก็มีทั้งขนมด้วย มีหลายอย่างน้ำปั่นก็มี น้ำปั่น ขนมฮะร้านถามว่าเยอะไหมร้านก็เยอะอยู่นะ ร้านลูกชิ้น ก็เรียกว่า ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสลูกชิ้นนะเพื่อนๆเมนูนี้ ก็มีทั้ง50 บาท60 บาทเพื่อนๆ ก็ดูมีลูกชิ้นปิ้งด้วย ไปเดี๋ยวไปเดินดูกันมี อะไรเอ่ยหมูสะเต๊ะ สวนสะเต๊ะก็น่ากินนะ เพื่อน หมูสะเต๊ะ นี่ก็จะเป็นมาล่า แต่ดูเลื่อนๆทั่วๆกันนะเพราะว่ามันก็มีของกินหลากหลายเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวไปเดินดูกัน นี่อะไร อ๋อกะเพราหมู ข้าวกระเทียมหมูกะเพรา
ทำไมถึงไม่กดก่อนหน้านี้
มันก็รวมๆมานะแต่นี่มีเกี๊ยวซ่าด้วย แล้วก็ ผมเห็นร้านเฉาก๊วยอยู่ร้านหนึ่งน่ากินเลย ร้านเฉาก๊วย เดี๋ยวไปหากินของข้าวก่อนดีกว่าปะ
อย่างเดียวค่ะเดี๋ยว ค่ะรับเอง
มันมีอยู่ร้านหนึ่งอะเพื่อนๆนี่ เขาเรียกว่าร้านอะไรมันมีข้าวแกงข้าวซอย แต่ผมอะชอบกินเนี่ย ร้านบะหมี่เกี๊ยวคุณลุง บะหมี่เนื้อนุ่ม มีเขาเรียกอะไรเนาะมีเป็นไอ้ ทางด้านของไอ้ เขาเรียกอะไรนะ ขนมจีบด้วยเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปกินอย่างอื่นก่อนเดี๋ยวแวะมาหาคุณลุง ไป เดินไปเรื่อยๆของกินนี่โคตรหลากหลายเลยที่นี่ แต่เราจะกินอะไรกันดี ส้มตำก็มีนะ ขนมจีบ กับลูกชิ้น หมูปิ้ง เนี่ยข้างทางเพื่อนๆมันก็มีของกินเยอะอะ เพื่อนๆ ป่ะเราเดินดูเรื่อยๆก่อนว่าเรามีอะไรน่ากินบ้าง ข้าวผัดปู ข้าว ปลาแกะ แต่ผมว่าจะหากินอะไรง่ายๆมากกว่า นี่ก็มีซาซิมิ ซาซิมิก็น่ากินนะเพื่อนๆ แต่เราหากินอะไรง่ายๆก่อนไหมเดินดูเที่ยวตลาดก่อน ว่ามีอะไรกินบ้าง อันนี้ก็จะเป็นแคบหมูนะแต่หมูเจ้านี้อร่อยผมเคยกินอยู่ ไปเดินดูกันว่ามีอะไรกิน มีลูกชิ้นทอดก็มีเนาะ ไป ของกินอย่าง หลากหลายเลยเพื่อนๆเราก็เดินดูไปเรื่อยเผื่อว่าเราจะกินอะไร <coughs> ไส้กรอกย่างก็มีนะ ไส้กรอก ลูกชิ้นปิ้งก็มี นี่ก็เป็นอะไร ไอ้ยำหมี่ไก่ <laughs> ขนม หวานนะ นี่ก็เป็นยำ แซลมอน แซลมอน ขนมเพื่อนๆ ก็มีหลากหลาย มีของกินหลากหลายในอะไรนะปลา ข้าวปลาไข่ ยำหมี่โคราช ไม่ได้ยำหมี่โคราชดิ ยำหมี่คุก แล้วก็เป็นพวกห่อหมกนะ ปลาเมี่ยงปลาเผาก็มี โอ้ไข่ปลาหมึกก็น่ากินนะเพื่อน ผมว่า เดี๋ยวเดินไปดูก่อนว่าจะกินอะไร มีของกินหลากหลายเลย ลูกชิ้นปลาเยาวราชก็มี อันนี้ก็เป็นยำนะยำ เนื้อตุ๋น แต่ผม ว่านี่ ผมเจอร้านที่ผมจะกินแล้ว เพื่อนๆนี่ ลูกชิ้นทอดดีกว่า
มันคิดว่าตาไม่ไปที่อื่นแล้วไงไปโรงพยาบาลที่เดียว
พี่ เอา ไส้กรอก2ไม้ครับพี่
ราดหรือแยกครับ
ไม่ต้องรูดไม้นะครับ
ราดเลย
ราดเลยแล้วก็อันนี้อะไรครับ
ปลาครับ
เอาปลาไม้หนึ่งครับ ไม้ละ10 บาท
ครับผม10 บาทครับ
ตาไม่เคยไปเที่ยวในสายตาเลย
เนื้อตุ๋น แต่ผม ว่านี่ ผมเจอร้านที่ผมจะกินแล้ว เพื่อนๆนี่ ลูกชิ้นทอดดีกว่าพี่
มันคิดว่าตาไม่ไปที่อื่นแล้วไงไปโรงพยาบาลที่เดียว
เอา ไส้กรอก2ไม้ครับพี่ไม่ต้องรูดไม้นะครับราดเลยแล้วก็อันนี้อะไรครับเอาปลาไม้หนึ่งครับ
ราดหรือแยกครับราดเลยปลาครับครับผม10
ไม้ละ10 บาท
บาทครับ
ตาไม่เคยไปเที่ยวในสายตาเลย
ครับ เพื่อนเดี๋ยวเราก็ มานั่งกินกันเนาะ แต่ว่า
รอบที่ 16 เลนหนึ่งมาแล้วครับเหลือเลนสอง
เดี๋ยวอาจจะสั่งน้ำกินนะครับน้ำเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ก็มีของให้กินหลากหลายเนาะแต่ว่าผมเลือกที่จะกินนี่ก่อนดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวหาอะไรที่นั่งกินดีกว่าแล้วก็ อะโวคาโดปั่นเพื่อนๆ อะโวคาโดปั่น <laughs> เดี๋ยวเอา อะโวคาโดปั่นครับพี่แก้วหนึ่ง
ทานหวานไหมคะ
เอาปกติเลยครับ นี่ อ๋อนี่มันมี อะโวคาโดผสมน้ำมะพร้าวด้วยเหรอพี่
รอบไปครับ 16 เชิญครับ
อะโวคาโดบวกมะพร้าวใช่ไหมฮะ
16 ผ่านเชิญครับ
เอานี่ดีกว่า
ครับเลนสองเบอร์ 74
อะโวคาโดบวกมะพร้าวเลย
ข้นหวานหรือเป็นน้ำผึ้งดีคะ
เอาเป็นน้ำผึ้งดีกว่าครับพี่ เท่าไหร่จ๊ะ
60ค่ะ
60 บาทเพื่อน ครับ
เดี๋ยวทอนให้นะคะ
รอบครับรอบ
จ้ะ เราไปนั่งกินตรงนี้แหละฮะ นะ นั่งกินตรงนี้ เพื่อนๆเรามากินลูกชิ้นกัน ลูกชิ้นลูกชิ้น
ครับ
ผมสั่งน้ำอะโวคาโดไปเนาะน้ำอะโวคาโดปั่น
เหลือเลนสองครับรอบที่ 19เบอร์ 41 ครับ
นี่น่ากินไหมน่ากินไหม ก็ ไส้กรอกแดงในตำนาน
ผ่านเลนหนึ่งครับเบอร์ 58
ขึ้นมา โอเค
เรียบร้อยแล้วนะคะ
น้ำมาแล้วครับ โอเคครับ
รอบต่อไปครับรอบที่ 20 ครับ
ขออนุญาตตั้งแป๊บครับ ว่าน้ำอะโวคาโดมาแล้วเนาะ เดี๋ยวกิน ทางด้านของ 60 บาท
ทำไมพี่มาร์คถึง
ไม่แพง กินเฉยๆ อร่อย
99
เดี๋ยวชิมน้ำก่อน
20 เลยครับ20เลนสามแล้วครับเหลือเลนสอง ช้าๆครับลูกค้า
น้ำ อะโวคาโดปั่นไปมาก ผสมน้ำผึ้งอร่อย เข้มข้นมาก ไม่มีน้ำตาลนะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลา อร่อย ถ้ามีอะไรก็ เสียงอาจจะดังหน่อยนะเพราะว่าเขามีงานกันด้วย เพื่อนๆแล้วคนไหนนะก็อยู่ที่ใกล้เนี่ย ลาดกระบังพาซิโอก็แวะมากิน ของกินราคาถูกเยอะ ไม่รู้อะไรกินเนี่ยก็มาเดินเนี่ย ขนม ของกิน ราคาไม่แพงประหยัด อืม อืมอร่อย อืม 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 ผมซื้อมา3ไม้ อืมหมดแล้ว ไปเล่นไปนะ3ไม้ก็จุกเหมือนกันนะ <chuckles> ไปเดี๋ยวไปหาของกินอะไรกันต่อเพื่อน ไป เพื่อนผมรู้แล้วว่าผมจะกินอะไรนะนี่ ผมกินข้าวปลาแกะดีกว่า น่าอร่อยไหม เดี๋ยวเอาข้าวปลาแกะกล่องหนึ่งจ้ะป้า ไม่ได้เอาไข่นะ เอาธรรมดาครับ เท่าไหร่จ๊ะ
50ค่ะ
50 บาท เดี๋ยวเอาช้อนไปด้วย 50 บาทนะ ขอบคุณครับ ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็ไปหาที่นั่งกินกันเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อกี้ก็กินลูกชิ้นไปก็ถือว่า <laughs> ใช้ได้นะ 3 ไม้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ผมไปหา เหลี่ยมนะฮะ ที่นั่งกินกันดีกว่าว่าเราจะนั่งกินตรงไหนนะครับ เพราะว่าตรงนี้มีของกินอะไรให้เลือกเยอะเลยเพื่อนๆ ของกินเยอะแยะ แต่ว่าตอนนี้ ขึ้นอยู่ว่าเราจะไปหา นั่งเหลี่ยมกินกันตรงไหนเท่านั้นแหละครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูเหลี่ยมกันก่อนว่า เราจะนั่งกินจุดไหน เพื่อนๆเราได้เหลี่ยมกินแล้วพอดีในโต๊ะตรงนี้มันโต๊ะใครไม่รู้ <laughs> ตั้งอยู่ก็เลยได้เหลี่ยม หานี่ 50 บาทข้าวแกะข้าวทอดนะอะไรนะข้าว ปลาทอดข้าวปลาทอด อุ้ย 50 บาทเองเพื่อนๆถือว่าไม่แพงนะ ให้เพื่อนๆดูน่ากินไหม นี่ ข้าวปลาทอดข้าวปลาทอด ข้าวปลาแกะเลย50 บาทก็ถือไม่ถือว่าแพงนะ น้ำปลาก็โรยไป น้ำปลาเขาน่ากินมากเลย ปลาแบบ นี่ น่ากินน่ากินน้ำปลาก็โรยไปก่อน น่ากินไหม นี่ แล้วก็วิถีของเราคืออะไรก็คือกินนะครับ ราดน้ำปลาไปเลยเพื่อน อืม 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 อร่อย ใช้ได้นะ50 บาท ผมมาปลาเยอะหน่อย อืม50 บาท อืม อร่อย อืม เห็นเนื้อปลาไหม อืม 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 อร่อย เพื่อนๆผ่านมานะโซนลาดกระบังก็แวะมานะพาซิโอนะตลาดตอนเย็นเพื่อนๆ ของกินเยอะมาก แล้วก็ของกินราคาไม่แพงเลย แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ มีของกินแปลกๆแปลกๆนะบอกแบบแปลกๆนะ แล้วก็ มีให้กินหลากหลายเพื่อนๆยังไงก็แวะกันมาเนาะ เดี๋ยวไงก็ ผมขออนุญาตกินก่อน ก็ไงเพื่อนเข้ามาดูนะฝากกดติดตามนะกด Subscribe นะกดกระดิ่งกิ้งๆนะ ติดตามกันจะพาไปกินนะ ของอร่อยๆนะครับเดี๋ยวไงเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายไปแล้วขออนุญาตกินก่อนสวัสดีครับ